เอ่มที่เอมสะสมหนังสือหนึ่งเก้าแปดสี่อ่ะฉบับภาษาปรตูเกตยังไม่มีใช่ปะยังเลยอ่ะเห็นไหขอบคุณนะทำไมเธอดูไม่ไดีใจเลยอ่ะ มีใจทำไมเพราะว่าแกไปอาบน้ำก่อนดีกว่าอาบน้ำแล้วอ่ะอื้ออืม